ในการให้บริการท่าอากาศยาน ความเข้าใจในความหลากหลายหรือ Diversity ของผู้ใช้บริการท่าอากาศยาน เป็นเรื่องที่บุคลากรของท่าอากาศยานให้ความสำคัญ การนำแนวความคิด ดี ไอ แอนด์ บี ที่มีความสอดคล้องกับค่านิยมของทอทมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติงานของบุคลากรท่าอากาศยาน จะช่วยยกระดับการให้บริการให้มีความครอบคลุมทุกมิติ เช่นการยอมรับในเรื่องของความหลากหลายหรือ Diversity ทั้งเชื้อชาติและศาสนา วัฒนธรรมที่หลากหลายจากทั่วทุกมุมโลก ความสามารถทางกายภาพ เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างครอบคลุม การให้ความเสมอภาคหรือ Equity ให้กับทุกคนสามารถได้รับการให้บริการได้อย่างเท่าเทียมและเป็นมิตร การปรับปรุงสิ่งแวดล้อมความสะดวกสำหรับผู้ใช้บริการณท่าอากาศยานที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ หรือการออกแบบเส้นทางและระบบภายในท่าอากาศยาน ให้มีความสะดวกต่อผู้ใช้บริการทุกคน รวมถึงการสร้างสภาพแวดล้อม ที่ทุกคนรู้สึกถึงการมีส่วนร่วมหรือ inclusion โดยการเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้ใช้บริการมาปรับปรุง การนำแนวความคิด ดี ไอ แอนด์ บี มาประยุกต์ใช้ จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของทอทจะช่วยส่งเสริมให้ทอทนั้นในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินการสนามบินก้าวไปสู่ท่าอากาศยานระดับโลกต่อไป